Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hi guys, you are watching Learn Thai Happily with me, Stang. In this video, you are going to learn about how to pronounce หอมอ consonant. หอมอ consonant is a Thai consonant cluster. หอ is silent leading consonant and มอ is pronounced in a rising tone. For example, มา มา หมา หมา ฉันเลี้ยงหมาตัวหนึ่ง ฉันเลี้ยงหมาตัวหนึ่ง ไม้ ไม้ หมาย หมาย คุณหมายความว่าอะไร คุณหมายความว่าอะไร มอ มอ หมอ หมอ เขาเป็นหมอ เขาเป็นหมอ มอง มอง หมอง หมอง วันนี้เขาดูหมองหมอง วันนี้เขาดูหมองหมอง มอน มอน หมอน หมอน เธออยากซักหมอน เธออยากซักหมอน มี มี หมี หมี หมีตัวนี้น่ารัก หมีตัวนี้น่ารัก มู มู หมู หมู พวกเขามีฟาร์มหมู พวกเขามีฟาร์มหมู มอก มอก หมอก หมอก หมอกเริ่มเบาบาง หมอกเริ่มเบาบาง มึก มึก หมึก หมึก ระวัง หมึกยังเปียกอยู่ ระวัง หมึกยังเปียกอยู่ มด มด หมด หมด บัตรขายหมดแล้ว บัตรขายหมดแล้ว เมาะ เมาะ เหมาะ เหมาะ เขาเหมาะสมกับงานนี้ เขาเหมาะสมกับงานนี้ มู่ มู่ หมู่ หมู่ เรามาถ่ายรูปหมู่กัน เรามาถ่ายรูปหมู่กัน In this word will be pronounced in a falling tone. มอ มอ หม้อ หม้อ หม้อใบเล็กจะร้อนเร็ว หม้อใบเล็กจะร้อนเร็ว มี่ มี่ หมี่ หมี่ ฉันสั่งหมี่ผัด ฉันสั่งหมี่ผัด เมน เมน เหม็น เหม็น เหม็นมากเลย เหม็นมากเลย เมือน เมือน เหมือน เหมือน เหมือนใครบางคนที่ฉันรู้จักเลย เหมือนใครบางคนที่ฉันรู้จักเลย ไม่ ไม่ ใหม่ ใหม่ เขาหาแฟลตใหม่ได้แล้ว เขาหาแฟลตใหม่ได้แล้ว In this word will be pronounced in a falling tone. ไม้ ไม้ ไม่ ไม่ ข้าวไหม้ค่ะ ข้าวไหม้ค่ะ มุน มุน หมุน หมุน มันไม่ยอมหยุดหมุน มันไม่ยอมหยุดหมุน โมด โมด โหมด โหมด ตั้งค่าโหมดมืดเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ ตั้งค่าโหมดมืดเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ มวด มวด หมวด หมวด มีกี่หมวดหมู่ มีกี่หมวดหมู่ มิ่น มิ่น หมิ่น หมิ่น ฉันไม่เคยดูหมิ่นคน ฉันไม่เคยดูหมิ่นคน มวก มวก หมวก หมวก ถอดหมวก ถอดหมวก มัก มัก หมัก หมัก ฉันชอบกินผลไม้หมักดอง ฉันชอบกินผลไม้หมักดอง เม่อ เม่อ เหม่อ เหม่อ เขาเหม่อลอยด้วยความวิตกกังวล เขาเหม่อลอยด้วยความวิตกกังวล And this is how to pronounce หอมอ Thai consonant cluster. There are many Thai consonant clusters in the Thai language. If you have any questions or any suggestions about this video, let me know in the comment below the video. I will bring your comment to make a video and explain to you clearly. And if you would like to study Thai or learn Thai with me every day, please subscribe my channel Learn Thai Happily with me Sang. And don't forget to click the bell icon for getting the notification for learning Thai every day from me. Thank you so much for learning Thai with me today and see you in next video. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.